ครับสวัสดีครับสำหรับเช้าวันที่ สิบสอง กันยายน <coughs> ขอโทษครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ของคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบนาที ก็ได้เกิดมีพายุ โกนเซินนะครับเข้าหลายสถานที่สำหรับสถานที่ก็ ตัวเทศบาลเมืองชุมแพ ปรากฏว่าก็มีน้ำท่วมขัง บนถนนสายมณีวันและหลายสายที่เป็นน้ำท่วม ถนน ที่ระบายไม่ทัน ครับก็อีกหลายๆสถานที่ก็คือทาง อำเภอภูผาม่านบ้างแล้วก็หมู่บ้าน ผานกเขาทางผานกเขาบ้างครับสำหรับผู้ที่อยู่พื้นที่ต่ำก็ระวังครับมวลน้ำจะไหลลงมาทับกันหลายๆสถานที่ก็อยากให้ทุกๆท่าน เก็บสิ่งเก็บของครับ ขึ้นสู่ที่สูงไว้ ครับ เพราะว่าป้องกันอุทกภัย ถ้าอุทกภัยเวลามวลน้ำมา มามามากจริงๆนะครับ ครับสำหรับสถานที่ที่เรารายงานอยู่นี้ก็ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ ตกหนักแล้วครับ ครับ ก็ดูวิวก็แล้วกันครับดูวิวหลังนี่เป็นสถานที่จริงครับที่เรา รายงานการถ่ายทำ ครับ ก็ปรากฏว่าน้ำก็ไหลมาสถานที่ของเราก็ ประมาณ แปดสิบเซนได้แล้วครับ ครับก็รอระบายอยู่ ครับขณะนี้พายุทั้งสองลูก ก็ยังมีผลกระทบประเทศไทย แต่ก็ต้องเกาะติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับซึ่งเป็นพายุจากทะเลจีนใต้คือโกนเซินนั่นเองครับ ครับก็เป็นโกนเซินก็หมายถึงชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งโดย เป็นราชอาณาจักรของกัมพูชาครับเป็นชื่อชื่อชื่อชนิดนี้ ครับก็ทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าในช่วง ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสี่สิบกันยาครับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นแหละครับ ครับและมีฝนตกหนักถึงบางแห่ง ครับส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยาหกสี่ร่องมรสุมจะ เลื่อนครับเลื่อนขึ้นภาคผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในขณะที่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมี ฝนลดลงแต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักหลายแห่งนะครับ ครับส่วนวันที่แปดถึงวันที่สิบสามกันยายนหกสี่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นครับ โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณถึงสองเมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่น อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ครับพายุโซนร้อนโกนเซินนี่ก็ ที่ปกคลุม ตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะครับกำลังเคลื่อนตัวไปทาง ตะวันตกค่อนข้างเล็กน้อยคาดว่าจะคาดเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้เมื่อวันที่เก้า กันยายนหกสี่จะเคลื่อน ผ่านเกาะสู่ ผ่านไปสู่เกาะไหหลำ ครับและลงสู่อ่าวตังเกียในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนครับครับข้อควรระวังครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ครับขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับ ครับฝนตกหนัก และจะมี ฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับสภาวะ เมื่อถึงเวลาก็เกิดอุทกภัยช่วงนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรล่ะครับโลกนี้ ไหนจะเรื่อง โรคโควิด ครับโรคร้ายเข้าสู่ มนุษยชาติไหนจะถึงเวลานี้ก็เป็นพายุเข้ามาก็ทำให้เกิดอุทกภัย กันหลายๆที่ ครับสำหรับ ตอนนี้ก็มีหลายที่จริงๆแหละครับไม่ว่าดูตามข่าวตามข่าวตามหน้าข่าวเว็บต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง สมุทรปราการทางพัทยาก็ดี ทางภาคอีสานก็หลาย สถานที่ ก็เหมือนกับตอนนี้ทางหมู่บ้านผานกเขาก็อ่วมแล้วครับ ครับ ก็สูงขึ้นหลายเมตรแล้วครับดูภาพข่าวก็ ไปชั้นหนึ่งนะครับบ้านสองชั้น ก็ ทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เดือดร้อนและก็ส่วนที่ มวลน้ำที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ แม่น้ำห้วยหนองคลองบึงก็ดีหรือที่ลาดชัน ก็ให้ทุกท่าน พยายามครับเก็บสิ่งของที่มัน อยู่พื้นเอาขึ้นสู่ที่สูงไว้ครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทุกท่าน ครับสำหรับตอนนี้ก็มีหน่วยงานมูลที่ต่างๆหลายที่ก็กำลังออกช่วยเหลือประชาชนนะครับ ครับสำหรับสถานที่ที่เรารายงานข่าวอยู่นี้ก็ ดูครับดูภาพวิวครับ ก็น้ำ ไหลพัดผ่านก็ว่าได้ละครับ ถ้ายังไม่ตกมาอีกก็ประมาณสามวันครับก็ค่อยลดลงตามระดับ ครับตามภาพข่าวต่างๆแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ ครับ ลวดยานพาหนะออกไปดูสถานที่ของเทศบาลเมืองชุมแพก็ปรากฏว่าถนนมะลิวัลย์ ครับ ก็น้ำท่วม ระบายไม่ทันก่อนหนักหน่วงเหมือนกันครับ แล้วก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำออกไปข้างๆ แถว บ้านชาวบ้านนะครับ ครับวันนี้ก็มารายงานข่าวแต่เช้าก็ อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ระวังอุทกภัยครับตอนนี้พายุก็ยัง มีอยู่นะครับ ครับก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังไงก็ให้ติดตามข่าวข่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับสำหรับ ทางช่องของเราก็ YouTube นะครับขอฝากด้วยฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ครับช่องแก้วมณีโชติส่วน เพจข่าวของเราก็คือ ทาง Facebook เพจข่าวสังคมตำรวจนะครับ ครับก็อยากฝากทุกท่านเข้ามาติดตามเข้ามากดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจ แก่กันและกันครับครับสำหรับวันนี้ก็มารายงานเรื่อง ให้ระวังอุทกภัยครับ ครับมีพักหนึ่งที่สองเดือนที่ผ่านมาก็วาตภัยแล้วครับ เกิดไฟไหม้ ไหนจะเรื่องโรคร้ายโรคโควิด สิบเก้า ครับ แล้วมาตอนนี้ก็มาเกิดอุทกภัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมหลายๆสถานที่ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่ต่ำ ก็เกิด โกลาหลกันแล้วครับเก็บสิ่งเก็บของไม่ทันก็อยากขอฝากทุกท่านครับ ให้ เก็บสิ่งเก็บของระวังของสิ่งตนมันจะเสียหายครับถ้าเสียหายมาแล้วก็ มันเอาไม่ทันจริงๆนะครับครับมันลำบากสำหรับผู้ที่ใช้ยวดยานพาหนะครับก็ให้ลดความเร็ว ครับใช้ยานพาหนะด้วยความมีสติให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ค่อยไปค่อยมาใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเล่าร้อนครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ชีวิตมันก็จะดีขึ้นล่ะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มารายงานข่าวเรื่องให้ระวังอุทกภัย เกิดระวังเกิดอุทกภัยแล้วก็ระวังน้ำท่วมฉับพลันหลายๆสถานที่ ครับขอให้ทุกท่าน อยู่ดีกินดี มีโชคและโรคปลอดภัยมีความสุขครับสำหรับช่วงนี้ก็ ระวังระวังกันครับครับวันนี้มารายงานข่าวครับสวัสดีครับทุกท่านครับอย่าลืมครับติดตามครับครับสวัสดีครับ